ยังเอาอยู่ ยังเอาอยู่นะเนี่ยโบ เกิน
Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเปร่าเปร่า รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
อ่ะก็กราบสวัสดีคนทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของโรมาพลัสกันนะครับ มาเดี๋ยววันนี้นะครับผมนะจะเล่นโรม่าพลัสให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะรับชมเพื่อความเป็นสนุกสนานและสถานที่บันเทิงนะครับผู้ที่อะไรเนี่ย <laughs> ไป มา โอ้ เชี่ยโบนัสเมื่อกี้กูสึกไม่ได้ เกินไปหรือเปล่า เนี่ยดอกนี้ดอกเดียวสามร้อย มาดิ เย็ดเค นี่เล่นโบนัสพัดเล่นโบนเอ้ยโลน เอ้ยมาเลย พระเจ้าคุ้มครอง อาเมนเป็นไงล่ะโธ่ไอ้สอง โบนัสเข้าไอ้เหี้ยเป็นร้อยห้าสิบกูบอกเลยไม่ถึงหมื่นอะอะไรนะ แล้วกูตัดหัวมันไม่ขาดละฮัลโหลเออ พันห้าพันห้าชิวๆพันห้าฟิลแฟนหรือเปล่าจังหวะนี้ ไอ้ซาดพันห้าฟิลแฟนเออ โล บุจัมโบบุจัมโบนะบุจัมบะบุจัมโบบุจัมโบเออตัดหัวไปอีกพันห้าไอ้ซาดฟิลแฟนกูได้แล้วฟิลแฟน เชี่ย มาดิครับ ไปต่อเลยเพื่อนท่านผู้ชมทั้งหลาย ใครโทรมา ไม่มีไร ทั้งมันไม่มีไร มา ไม่ต้องสนใจมาไปอีก ไปอีกไปอีก โอ้โหโคตรเหี้ยเมียโทรมาตอนอัดคลิปไอ้บ้าเอ้ย ทั้งมันไม่เป็นไรปล่อยเมียผมไปก่อนนะฮะ เรามาเพิ่มเบรกกันดีกว่า สวย มา จัดต่อเลย แตก สวย เบ็ดสามร้อย เบ็ดสามร้อย เอาดิแล้วกูจะเอากำไรไงจังหวะนี้คือกูจะเอากำไรไง มาดิสวย free game อีกรอบเดียวได้ free game ตบมือ สุดยอด ไอ้เชี่ยฟรีเกมให้กูอย่างน่าเลยสัส มึงดูสิเพื่อนเพี้ยน ก็เกินไปหรือเปล่าเพื่อน ไป bet สองร้อย เออ bet สองร้อยยังเอาอยู่ยังเอาอยู่ ยังเอาอยู่นะเด้โบ เกิน เกิน เชี่ยโคตรบ้าไอ้เหี้ยโคตรบ้า เฮ้ยโอ้โหโอ้กูไปหรือเปล่าครับท่านผู้ชม สุดจัด และสุดจัด มาก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ <coughs> ก็ได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็กราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะเอ้ย